สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง YouTube Modtanoy Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนหรือว่ามาเปลี่ยนความรู้กันนะคะ โดยการเรามีเคสโทรศัพท์เก่าๆค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อใหม่นะคะ เรามาทำกันว่าจะทำให้เป็นเคสโทรศัพท์ใหม่ได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีมีเคสโทรศัพท์เก่าๆนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนี่ค่ะ ตัวช่วยของเราที่จะทำให้เปลี่ยนสีนะคะ นี่ก็คือยาป้ายปากค่ะ แค่ สิบสอง บาท สามารถทำเคสใหม่ได้นะคะ แล้วอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือถาดใส่น้ำหรือว่าเราจะเอาเคสโทรศัพท์มาแช่ตรงนี้นะคะ เรามาดูการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เทน้ำเปล่าลงค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องเทเยอะนะคะ เทประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยยาป้ายปากนะคะ ขวดละ สิบสอง บาทเองค่ะ มีขายตามทั่วไปนะคะ อันนี้สาวมดอยากได้สีเข้มก็เลยใช้สองขวดค่ะ มาลองทำกันเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ อุ้ยสีสวยมากค่ะ เทไปแล้วขวดหนึ่งนะคะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ หูยขนาดไม้ยังเป็นสีม่วงค่ะ แล้วก็เทตามลงไปอีกขวดหนึ่งนะคะ โดยจะใช้สองขวดนะคะ เพราะเราอยากได้สีให้มันเข้มค่ะ นี่ค่ะ ขวดที่สองค่ะ เทลงไปแล้วค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ สีม่วงสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะเอาเคสโทรศัพท์ที่เก่าๆเราไม่ใช้นะคะ ลงไปเลยไปแช่ แช่ให้นั่นเลยนะคะ จะเป็นสีม่วงไหมเอ่ย แช่ไว้สัก สามสิบนาทีนะคะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ มันไม่ท่วมเคสโทรศัพท์ค่ะ แช่ไว้ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ค่ะ ไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อใหม่เนาะ ลองทำดูค่ะ แช่ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ขนาดมือยังเป็นสีม่วง โอ้โห ต้องกระดาษทิชชู่เช็ดแล้วค่ะ เตรียมกระดาษทิชชู่ให้พร้อมนะคะ ก่อนที่จะเอาเคสโทรศัพท์ขึ้นค่ะ เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้แล้วนะคะ อีก สามสิบ นาทีมาดูกันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม อุ้ยเป็นสีม่วงจริงๆด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเอาไปตากแดดไว้นะคะ เพื่อให้สีมันแห้งค่ะ เพราะมันจะติดมือเราค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีม่วงสวยงามมาก ตอนทำก็ระมัดระวังนะคะ เพราะมันจะโดนบ้านค่ะ นี้เราเอาผ้ามารองด้วยนะคะ เราจะเอาไปตากแดดกันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเราออกมาจากนอกบ้านค่ะ เพราะเราจะเอามาตากแดดค่ะ อุ๊ยสีม่วงสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะจากเคสโทรศัพท์เก่าๆนะคะ เราเอามา เราสามารถเอามาทำให้เป็นเคสโทรศัพท์ใหม่นะคะ ว้า นี่ค่ะ สามมดก็จะตากแดดไว้นะคะ ติ๊งติ๊ง ตากแดดไว้นะคะ ให้สีมันแห้งก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันใหม่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ได้เคสสีม่วงแบบสวยมากค่ะ ราคาแค่ สิบ บาทนะคะ จากเคสเหลืองๆเก่าๆนะคะนำมารีไซเคิลใหม่ให้เป็นเคสใหม่ค่ะ โดยจะได้สีม่วงนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ สีกำลังสวยค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็ถ้าทำก็ระวังด้วยนะคะ มือเลอะหมดค่ะ บ้านก็เลอะด้วยค่ะ โดนด่าแน่ นี่ค่ะ เคสโทรศัพท์ค่ะ ถ้ามันแห้งนะคะ จะไม่ติดนะคะ แล้วก็ไม่ออกด้วยนะคะ สามารถเช็ดได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวมดด้วยนะคะ วันนี้สาวมดก็จากกันด้วย รีไซเคิลเคสโทรศัพท์ใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ